ทำไมทหารกัมพูชาถึงกลัวหุ่นยนต์สังหารรุ่นนี้ของไทย และหุ่นยนต์สังหารรุ่นนี้คืออะไรทำไมทหารกัมพูชาถึงกลัวมาฟังกันนะครับ โดยจะเห็นได้เลยนะครับว่านี่คือรูปที่ทหารบกไทยเผยแพร่ออกมาเองนะครับ ด้านหลังจะเป็นหุ่นยนต์สังหารแบบนี้นะครับ มีคำว่า ดี ที ไอ นั่นเอง โดยหุ่นยนต์สังหารตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่สถาบัน ดี ที ไอ เนี่ยนะครับพัฒนาขึ้นมานะครับ โดยใช้ต้นแบบนะครับ เทคโนโลยีจาก Milrem นะครับจากบริษัท สัญชาติออสเตรียนั่นเองนะครับ จะเห็นได้เลยว่ากองทัพบกไทยมีการพัฒนาต้นแบบหุ่นสังหารนะครับ และเอาไปใช้ในศึกไทยกัมพูชาตามรูปแล้ว ความน่ากลัวอย่างแรกเนี่ยก็ครับ ก็คือสามารถควบคุมได้จากระยะไกลครับกำลังพลไม่ต้องเสี่ยง อย่างที่สองเนี่ยก็คืออาวุธหลักของมันนะครับ ให้ดูอาวุธหลักแบบนี้นะครับ โดยอาวุธหลักนะครับเป็นอาวุธแบบ Northrop Grumman นะครับ เอ็ม สอง สาม ศูนย์ แอล เอฟ จากมหามิตรแท้ของไทยคืออเมริกานั่นเอง สามสิบมิลลิเมตร อย่างแรกเลยนะครับ อาวุธหลักเนี่ยนะครับใช้ขนาดกระสุน สามสิบมิลลิเมตรนะครับ เป็นแบบเดียวกันกับที่ติดตั้งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีหลายรุ่นของอเมริกานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธจากมหามิตรแท้ที่ดีกว่าจีนแน่นอน และต้องบอกว่าปืนกลหลักตัวนี้นะครับ เมื่อนำมาใช้กับ ยู จี วี The Iron เนี่ยนะครับ มีความน่ากลัวมาก เพราะกระสุนของมันเนี่ย เมื่อยิงออกไปแล้วเนี่ยนะครับ กระทบกับวัตถุ เช่นบังเกอร์ รถยนต์เนี่ย บอกตรงว่าระเบิดได้เลยนะครับ และยังสามารถรองรับกระสุนที่แตกกลางอากาศได้อีกด้วย โดยจะเห็นได้เลยนะครับว่ากระสุนแบบนี้เนี่ยสามารถใช้ทำลายโดรนของฝั่งตรงข้ามนะครับ หรือแม้แต่โดรนที่บินในอากาศได้แบบนี้ เพราะกระสุนเนี่ยจะมีการทำงานหลายแบบ เช่น ไปกระทบกับเป้าหมายแล้วค่อยระเบิด หรือระเบิดกลางอากาศก่อนนั่นนั่นเองนะครับ และต้องบอกว่าถ้าหากยิงโดนพาหนะเนี่ยยานพาหนะเละแบบนี้ได้เลย ในส่วนของกระสุนเนี่ยนะครับสามารถรองรับกระสุนแบบ เอช อี พี นะครับหรือ High Explosive ได้ หรือเป็นกระสุนที่เรียกว่า เอช อี ดี พี เอส ดี นะครับ High Explosive Dual Purpose นั่นเองแบบ Self Destruct และที่สำคัญเทคโนโลยี The Iron นะครับและป้อมปืนแบบนี้เนี่ยยังสามารถนำไปติดตั้งบนรถกระบะทั่วไป เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบต่อต้านโดรนได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารกัมพูชาถึงกลัวอาวุธรุ่นนี้ของไทยนั่นเองนะครับ เป็นต้นแบบหุ่นยนต์รบหรือ ยู จี วี ที่น่าสนใจมากๆ